สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับบูอีกเช่นเคยใน อี พี สอง แล้วนะคะ ถ้าใครเคยติดตาม อี พี แรกนะคะ ก็จะต้องจำได้เลยว่านะวันนั้นนะคะ เราพาไปดูปาเจโร่สปอร์ตนะคะสำหรับวันนี้อยู่ที่เดิมกันเลยนะคะ ที่นี่เลยนะคะ บริษัท Suthorn Motor นะคะ หรือว่าโชว์รูมรถยนต์ Suthorn Motor นะคะมิตซูบิชิบางบ่อนะคะ ที่เดิมติดถนนนะคะ สุขุมวิทสายเก่าเดินทางไปมาสะดวกเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับใครที่เคยใช้บริการที่นี่นะคะ ก็จะทราบดีว่าเราไม่ได้มีแค่ฝ่ายขายอย่างเดียวนะคะ เรายังมีในส่วนของศูนย์บริการนะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ซ่อมสีตัวถังเรามีให้บริการทุกท่านนะคะ ตามสโลแกนของเราเลยนะคะ บริการดุจญาติมิตรดุจคนในครอบครัวนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกาเฮ้ยเสียเวลานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะพาไปดูตัวนี้เลยจัดว่าเด็ดเหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เรียกว่าเป็นจุดขายไม่ขายหน้านะ เพราะว่าเขามาแบบแต่งเต็มเท่สุดๆ ออกมาจากโรงงานเลยสำหรับตัวนี้นะคะไททันสี่ประตูนะคะ เป็นตัว Athlete นะคะ มีชุดแต่งหล่อๆเท่ๆมาให้เลย เดี๋ยวตามมาดูกันค่ะ อ่านะคะ เห็นข้างหลังไวๆนะคะ เจ้าตัวนี้เลยนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าตัวนี้คือ Triton Athlete นะคะ ส่วนรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ จะหล่อจะเท่ฟังก์ชันจะดีขนาดไหนเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงเจ้าคันนี้แล้วนะคะ เรียกว่าเป็นกระบะซ้ายพันแกร่งนะคะ เหนือชั้นทุกอุปสรรคนะคะ แล้วก็สมรรถนะเนี่ยสุดยอดเลยทีเดียวนะคะ เจ้าไททันนะคะ Athlete ตัวนี้เลย เอาละค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาพิเศษแล้วที่เราจะมาดูโฉมหน้าเจ้าไททัน Athlete คันนี้นะคะ เรียกว่าเป็น Limited Edition กันเลยทีเดียวนะคะ นี่เลยนะคะ ด้านหน้าดุดันขนาดนี้นะคะ เราจะเห็นเลยว่าเป็นโลโก้ของ Mitsubishi นะคะ ซึ่งจะมีจุดต่างจาก สี่ ประตูรุ่นอื่นๆ ยังไงถึงเรียกว่าเป็น Limited Edition นะคะ นี่นะคะจะมีครอบตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นสีดำแล้วก็จะมีคำว่า Mitsubishi นะคะอ่าอันนี้คือจุดเด่นจุดแรกจุดแตกต่างนะคะ ที่เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าตัวนี้คือตัว Athlete แน่นอนนะคะ เรียกว่าคันนี้นะเป็นขุมพลัง Power of Mild with Clean Diesel เลยนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าด้วยกันเลยสำหรับคันนี้นะคะ เรียกว่าให้ทั้งความแรงและความประหยัดในคันเดียว ใครไม่ซื้อคันนี้ถือว่าพลาดนะคะอ่ามาดูจุดต่อไปนะคะ นอกจากกระจังหน้านะคะที่เป็น Limited Edition สำหรับรุ่นนี้แล้วก็ยังมีในส่วนของกันชนสีดำเงาเงาวิบวิบวับวับที่เห็นกันอยู่นะตรงนี้เลยนะคะ มีเฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวนะจ๊ะ ถ้าไปซื้อรุ่นอื่นไม่ได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะนี่ขนาดแค่เห็นแค่ด้านหน้านะคะ ใจละลายกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยมาดูด้านข้างก่อนดีกว่านะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะ ต้องดูทั้งข้างนอกข้างในให้ครบก่อนตามมาเลยค่ะ นอกจากกระจังหน้าที่ดุดันแล้วนี่เลยนะคะล้อแม็กสีดำนะคะดุดันขนาดไหนนะคะ นอกจากดุดันแล้วยังแกร่งพร้อมลุยทุกอุปสรรคของถนนแน่นอนค่ะ เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าสังเกตดีๆของเจ้าตัว Athlete ตัวนี้เราจะเห็นได้ว่าชุดแต่งแต่ละชิ้นเนี่ยจะเป็นสีเงาเงาแบบนี้เลยนะคะ รวมถึงเจ้าสติกเกอร์ตัวนี้ที่ติดมาด้านข้างนะคะ พร้อมกับนี่เลย Triton Athlete นะคะสำหรับตัวนี้ขับไปไหนใครๆก็รู้ว่า Athlete แน่นอนนะคะ มาถึงด้านหลังนะคะ ก็จะมีเจ้าตัวนี้นะคะ เป็น sport bar ค่ะแม่ เป็นเฉพาะของรุ่นนี้เลยที่ติดมากับโรงงานเลยนะคะ ไม่วิคลีนดีเซลแน่นอนนะคะ ประหยัดพลังงานประหยัดค่าน้ำมันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ทั้งปลอดภัยสวยเท่เก๋หรูแล้วยังประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณอีกแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับรุ่นที่บอกว่า Athlete นะจ๊ะ นี่ก็คือด้านหลังของเจ้าตัวนี้นะคะ ส่วนด้านในมีฟังก์ชันอะไรมาดูกันเลย ดูให้ครบดูให้จบในคลิปนี้นะคะ เป็นรถสี่ประตูแน่นอนนะคะ เปิดมาให้ว้าวๆกันเลยนะคะ เป็นกระบะที่มี เบาะหนังนะคะ เป็นสี two-tone ด้วยกันนะ เป็นเบาะหนังนะคะ ระบายความร้อนด้วยแล้วแถมยังเป็นระบบไฟฟ้าอีกต่างหากนะคะสำหรับสี two-tone นะคะ ของเจ้าคันนี้ก็จะเป็นนี่เลยสีดำกับสีน้ำตาลนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ราคาระดับนี้นะคะ ความหรูหราความดุดันความเท่ความสปอร์ตนะคะ ก็ต้องมาพร้อมกับฟังก์ชันเยอะแยะมากมายนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ พร้อมระบบการใช้งานแบบ Cruise Control นะคะ แล้วก็เป็นกระบะที่ใช้ระบบ Push Start นะคะอ่ามีหน้าจอตรงกลางนะคะ มีระบบเขาเรียกว่าระบบทำความเย็นนะคะ ที่เป็นแบบดูโอสามารถปรับอุณหภูมิแยกได้ทั้งสองฝั่งนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ราคาเจ้าตัวนี้นะคะ อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เก้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะสำหรับไททันนะคะ Athlete สี่ประตูเรียกว่าตัว limited ตัวนี้นะคะของแบรนด์มิตซูบิชิของเรานะคะ ส่วนใครสนใจเอ๊ะคันนี้นะคะสีขาวเพิ่มเงินให้เราอีกนิดนึงนะจ๊ะที่รักษาอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ บวกไปในราคารถเลยสำหรับใครอยากได้สีขาวตัดสีดำคมเข้มเท่ๆแบบนี้นะคะ ส่วนใครนะคะสนใจมาดูรถนะคะ สามารถมา test drive ได้เลยนะคะ ที่นี่เลยนะคะโชว์รูมรถยนต์ Mitsubishi Suthorn Motor บางบ่อหรือว่าสำนักงานใหญ่นะคะ search ใน Google ถามอากูได้เลยนะคะว่าบลูยืนอยู่ที่ไหนนะคะที่นี่เลยนะคะ ใครสนใจสอบถามรายละเอียดนะคะ สามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ที่เพจของเรานะคะ Mitsubishi ออนสมุทรปราการออนไลน์นะคะ แล้วก็หรือว่าจะโทรเข้ามาที่โชว์รูมของเราได้เลยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ติดต่อผ่านดูโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ ห้า สอง สาม สาม สอง ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe ไว้นะจ๊ะสำหรับ อี พี หน้าจะพาไปดูคันไหนหรือว่าอาจจะพาไปแนะนำรอบๆศูนย์บริการโชว์รูมของเรานะคะ มาเจอกันใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามนะคะคลิป อี พี สอง ของเรานะคะ ขอกำลังใจกดไลค์กดกระดิ่งไว้หน่อยนะ จะได้มีกำลังใจทำ อี พี สาม ต่อนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.